สวัสดีครับ มากันอีกแล้วนะครับ ดอนเจ้าปู่ทองแดงครับผม ข้างท่าอากาศยานนานาชาตินะครับ นี่เวลากี่โมงเนี่ยวันที่สิบเก้านะครับวันที่สิบเก้าวันอังคารที่สิบเก้าเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะครับผมกำลังจะไปซื้อของแม็คโครนะครับแม็คโคร จะไปถืออาจจะไปซื้อถุงซิปล็อกนะครับ มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ผักสดนะครับมาแช่ตู้ไว้ให้แม่บ้านนะครับ ซื้อผักสดซื้อไก่ซื้อหมูนะครับ แล้วก็ขากลับก็จะแวะเข้าไปในเมืองครับ ผมจะวิ่งเส้นบายพาสนะครับวิ่งเส้นบายพาสเพื่อที่จะไม่เข้าเมืองนะครับเพราะว่าตัวห้างแม็คโครเนี่ยอยู่ด้านนอกนะครับอยู่ด้านนอกเส้นวงแหวนนะครับเส้นบายพาสนะครับบายพาสทางฝั่งแถวบิ๊กซีนะครับแถววงเวียนวนารมย์นะครับเลยวงเวียนวนารมย์ไปหน่อยนึงนะครับ จะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีนะครับตอนนี้ก็โรงเรียนปทุมวิทยากรนะครับขวามือรั้วสีฟ้าฟ้าสีน้ำเงินน้ำเงินอ่อนๆนะครับที่โรงเรียนปิดเทอมหรือยังก็ปิดเทอมแล้วไม่ใช่เหรอทำไมหลานผมเขายังมาโรงเรียนอยู่แต่ทำไมไม่มีนักเรียนเลยห้องเรียนก็ปิดหน้าต่างเดี๋ยวต้องแวะมาดูไม่รู้ว่าปิดเทอมหรือยังแล้วแต่งตัวไปโรงเรียนแต่งตัวธรรมดาเลยใส่รองเท้าแตะกางเกงขายาวรองเท้าแตะใส่เสื้อฮู้ดนะสะพายกระเป๋ามาโรงเรียนโรงเรียนสายด้วยเมื่อเช้านี้สองโมงครึ่งสองโมงสามสิบสามนาทีออกจากประตูบ้าน <laughs> โอ้ยหัวจะปวดลูกหลานก็ได้ถนนเส้นอุบลตะการนะครับมุ่งหน้าหัวสนามบินครับบ้านนาเมืองออกไปตะการเลี้ยวขวานะครับ ก็ อันนี้ก็มารถเก๋งอีกแล้วครับรถเก๋งน้องสาวนะครับ เพราะว่า มันประหยัดน้ำมันนะครับ รถเก๋ง เครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับประหยัดน้ำมันจริงๆนะ วิ่ง ระยะทางประมาณ ไปกลับสามร้อยโลสี่ร้อยโลน้ำมันห้าร้อยเหลือสบายๆเลยครับ นะครับเติมห้าร้อยนี่ไปกลับสบายเลยนะครับ อย่างวิ่งไป ไหนล่ะไปเลิงนกทาอย่างนี้นะครับ ไปเลิงนกทาเนี่ยก็อยู่ประมาณร้อย ร้อยกี่กิโลจากอุบลมาประมาณร้อย มันร้อยห้าสิบโลร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบโลนะ ไปกลับก็ประมาณสามร้อยโล หมดน้ำมันไปไม่ถึงไม่ถึงสามร้อยครับ ประหยัดมากรถเก๋งคันนี้นะครับ อันจะเอารถตู้ออกมาก็โอ้โหหาที่จอดก็ยากนะครับ หาที่จอดยาก กินน้ำมัน ซดน้ำมันมากคันนั้นนะครับรถตู้เป็นรถเบนซินด้วยนะครับรถตู้ เป็นโตโยต้าแวนทูรี่ เครื่องสองพันเจ็ดนะครับเครื่องเบนซินนะ ถ้าเอาปิกอัพมาก็ต้องโยกเลยครับโยกรถครั้งใหญ่เลย <laughs> ต้องเอารถตู้ออกมาจอดข้างนอกก่อนนะครับแล้วก็ เอารถถึงจะเอารถปิกอัพออกมาได้นะ ถ้าปิกอัพออกมาก็ประหยัดเหมือนกันนะเพราะเป็นเครื่องดีเซลใช่ไหม มันก็จะประหยัด วิ่งในเมืองก็สบายครับ แต่ก็หาที่จอดรถยากหน่อยนะครับ สู้รถเก๋งคันนี้ไม่ได้ครับคันเล็กๆเองนะครับ กับมิตซูบิชิมิราจนะคันเล็กๆ ถอยเข้าจอดที่ไหนก็ง่ายนะครับช่องจอด นิดนึงเราก็เข้าได้นะครับ เพราะว่าถ้าเข้าในเมืองหรือหาที่จอดรถค่อนข้างยากนะครับ แต่นอกเมืองนี้ไม่มีปัญหาครับจะมีปัญหาคือตอนนั่นแหละตอนเข้าเมืองนะ ไฟเขียวพอดีไม่ต้องเข้าเลนซ้ายครับ เลนขวาก็ตรงไปได้ครับ อากาศร้อนมากนะครับวันนี้อุณหภูมิ ด้านนอกนะครับวัดได้ สามสิบสี่องศานะครับ ร้อนมาก ก็ เห็นท้องฟ้าหลัวฟ้าหลัวนี่ไม่ใช่ว่ามีเมฆฝนนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งนั้นครับเผากันแบบ เนี่ยนะครับมองดูนี่เป็นมันเป็นหมอกจางๆเนี่ยนะครับมัน ที่เห็นเป็นขาวๆจางๆเนี่ยมันไม่ใช่หมอกนะครับ มันเป็นควันจากการเผานะครับ เผาแบบ กลางวันนี่ กลางวันนี่จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเผากลางวัน จะเห็นแค่หมอกจางๆนะครับ แต่พอตกกลางคืนปั๊บนี่โอ้โหนะครับ ขาวเลยครับมองปั๊บนี่ระยะแค่ห้าเมตรนี่ ขาวเลยครับนะครับห้าเมตรสิบเมตรนี่เป็นรู้เลยว่าเป็นควันมานะครับ แล้วกลิ่นก็มาด้วยนะครับถ้าเป็นกลางคืนนะ เพราะว่าแถวบ้านผมเนี่ย บ้านผมเนี่ยอยู่ข้างสนามบินนะครับอยู่ตรงทางเข้าท่าอากาศยานเนี่ย คือกลางวันเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับพอตกกลางคืนปั๊บเราจะรู้เลยว่าเป็นเป็นควันเพราะว่ามันมีกลิ่น กลิ่นไหม้ลักษณะเหมือนกับ เป็นต้นต้นหญ้าต้นข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้นหญ้าต้นข้าวอะไรเงี้ยเป็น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 กลิ่นกลิ่นของ อ่าเขาเรียกอะไรชีวมวลนะครับ แล้วเป็นควันขาวนะครับมองระยะสิบเมตรเนี่ยเรารู้เลยว่าเป็นควันเพราะมันขาวหมดเลยครับ มันเป็นละอองขาวๆนะครับเหมือนกับหมอกเลย แล้วเหม็นนะครับ คือกลางคืนแทนที่ว่ากลางวันเนี่ยเราร้อนใช่ไหม มีมีกลิ่นนะกลิ่นเผาเหมือนกันแต่มันบางมันน้อยกว่าตอนกลางคืนนะ แล้วก็แทนที่ว่ากลางคืนมาจะไม่มีกลิ่นมีอะไรนะครับ จะไม่เผากันนะแต่ว่าหนักกว่าเดิมอีกนะครับ แทนที่เราจะเปิดหน้าต่างรับอากาศได้โอ้เปิดไม่ได้เลยแถวบ้านนะปิดหน้าต่างนะครับ ปิดหน้าต่างตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะไม่งั้นควันเข้า กลิ่นเผาเนี่ยเข้านะครับ สมัยก่อนอยู่หลังบ้านผมเขาจะเผานะครับ เผาใบไม้นะครับเผาใบไม้เผาใบ มันจะมีต้นฉำฉาอยู่ต้นหนึ่งหลังบ้านผมครับตรงตรงแยกดอนเจ้าปู่นะครับ จะมีต้นฉำฉาใหญ่ทีนี้มันตัดไม่ได้เพราะว่าเจ้าของที่เขาไม่รู้อยู่ไหนแล้วเขาไม่ตัดด้วยนะครับ ปล่อยให้เป็นป่ารกเลยแล้วก็ต้นฉำฉามันโตขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันจน จนมันคุมมา จนถึงเกือบถึงที่ผมแล้วนะครับทั้งที่ว่าที่ผมมันจะมีล็อกหนึ่งที่กั้นอยู่นะ ทีนี้พอหน้าแล้งมาใบมันร่วงครับทีนี้โอ้โหแบบเต็มบ้านครับ หลังคงหลังคา ทุกปีก่อนเข้าหน้าฝนต้องขึ้นไปกวาดนะครับกวาด เอาพวกใบใบฉำฉาที่ออกนะครับไม่ให้มัน ไปอุดร่องร่องน้ำรางน้ำนะครับบนหลังคาเรา เพราะถ้ามันอุดปั๊บน้ำมันจะไหลไม่ได้ครับมันจะล้นเข้าตรง เข้าใต้ใต้กระเบื้องนะครับ ล้นเข้าใต้กระเบื้องนะ มันก็จะไหลเข้าไปในฝ้าเรานะครับ นะไม่รู้ว่าเจ้าของที่เขาอยู่ไหนนะแต่เห็นปักป้ายขายอยู่ล็อกหนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ตรงตรงที่ ตรงที่มีต้นฉำฉานะ แต่เขาบอกว่าโซนแถวนี้เจ้าของที่เขาจะเป็น เป็นนายทุนใหญ่เป็นเป็นคนคนรวย คนรวยคนเก่าแก่ของเมืองอุบลนะ ร่วงโอ้โหเต็มเลยครับหลังบ้านผมอะตรงหลังห้องทำงานผมนะครับ ผมผมเป็นประเภทแบบผมจะไม่เผาไม่เผาไอ้ไม้ครับกลัวข้างบ้านเขาบ่น เกรงใจข้างบ้านนะครับพอไม่เผาก็กวาดรวมๆไว้แล้วเก็บใส่ถุงดำไป ไปทิ้งนะครับ เก็บใส่ถุงดำไปทิ้งเราก็ไม่อยาก จะเผานะ แต่ตอนนี้คิดอยากจะเผาแล้วนะครับแต่จะเผาไม่ให้แบบมันมีควันนะครับ คือเผาเพราะว่าเผาให้มันไหม้อะไหม้พอมันไหม้มันก็จะไม่มีควันนะครับ ไหม้มันจะไม่มีควันแต่ถ้าเผาแบบมันไม่ไหม้อะนะครับ มันก็จะมีควันออกมาเหม็นขับชีพเลยนะครับ ว่าจะไปซื้อถังถังสองร้อยลิตรนะมาแล้วก็ทำ เชื่อมทำเป็นถังไอ้เตาเผา เตาเผาแบบเตาเผาไร้ควันนะครับ เตาเผาขยะไร้ควัน ถังสองร้อยลิตรมาเจาะนะเพราะว่าเครื่องมือก็มีนะครับ เวลาเผาก็มันจะไม่มีควันนะมันจะเป็นไอความร้อนเฉยๆนะครับ ซึ่งก็จะมีด่านนะเนี่ย แน่ๆเลยโอ้ด่านแน่ๆเลย โอ้งานเข้าผมแล้วผม ด่านแน่ๆเลยครับ ใช่ไหม ด่านจริงๆด้วย กำลังจะตั้งหรือเลิกแล้วเนี่ย โอ้ อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับผม อันนี้คือ เราจะไปแมคโครกันนะครับบนนะครับ ด่านน่าจะกำลังกำลังจะตั้งนะเพราะว่ารถรถเพิ่งมาหรือเปล่าหรือว่า <laughs> ไม่ยังไม่เห็นกลวยเห็นอะไรนะ แต่น่าจะกำลังจะตั้งนะ อันนี้เราจะไปแมคโครกันผมว่าจะ ลอดใต้อุโมงค์ไปเลยนะครับ เราจะพาลอดใต้อุโมงค์ตรงนี้จะเป็น วงเวียน วนารมณ์นะครับสี่แยกวนารมณ์นะครับ ข้างบนก็เป็นวงเวียน ข้างล่างก็เป็นลอดใต้อุโมงค์ไปนะครับ นะครับเนี่ยพังนะครับพัง เสร็จไม่กี่ไม่เปิดใช้งานไม่กี่อาทิตย์ถนนพังนะครับ ต้องปิดซ่อมนะครับ พังหมดเลยครับ แปลกมากนะ <laughs> อัศจรรย์เมืองอุบลนะครับเปิดใช้งานไม่กี่อาทิตย์ถนนพัง ดูเขาเทปูนยังไงดูดิครับโอ้โหเละตุ้มเป๊ะ เทปูนเหมือน เหมือนไม่ใช่ช่างอ่ะเหมือนเหมือนเทไม่พร้อมกันนะ ตรงนี้ก็เป็นถนนวงแหวนนะครับวงแหวนรอบนอกนะครับวงแหวน รอบเมืองอุบลนะครับ ทำเขาตีเส้นจราจรยังไงเนี่ย แทนที่ว่าจะลบเส้นเก่าออกนะครับแม็คโครก็อยู่ขวามือเรานะครับ เราจะไปยูเทิร์นรถนะครับ ไปกลับรถที่วงเวียนนะครับ แต่ก่อนที่กลับรถจะอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ปิดไปแล้วนะครับ เราก็จะไปกลับรถ ในวงเวียนนะครับ เนี่ยเส้นจราจร น่าจะลบแบบคือถ้าจะตีเส้นใหม่เนี่ยผมว่าน่าจะลบ ลบไอ้เส้นเก่าออกก่อนนะครับ พอ พอเราตีเส้นใหม่ไปมันมันกลายเป็นว่ามันมั่วนะครับ เราก็จะไปยูเทิร์นนะครับยูเทิร์นต้องเข้าวงเวียนนะครับ ถ้าเราอยู่ ช่องทาง ขวามือเนี่ยสามเลนขวามันจะบีบเข้า เราลอดใต้อุโมงค์นะครับ พอเข้าวงเวียนเข้าวงเวียนมาเราต้องอยู่เลนขวานะครับ เพราะว่า ยูเทิร์นจะอยู่ขวามือนะครับ เลนขวานี่ก็เข้าเวลาเข้าวงเวียนก็ต้องไปอยู่เลนในสุดเลยนะครับ นะครับเพราะว่ามาเลนในก็ต้องไปอยู่เลนในสุดของวงเวียนนะครับ ยูเทิร์นก็ เลี้ยวขวาเลยครับตามลูกศรเส้นสี ขาวป้ายสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ก็ กลับรถมาแล้วนะครับ เราต้องวิ่งทางคู่ขนานไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเข้าไปในช่องทางด่วนนะครับเราต้องวิ่งคู่ขนานนะครับ พอถ้าเราออกทางด่วนใช่ไหมครับเราต้องไปเลี้ยวเข้านะครับ ตรงนู้นนะจะลำบากมากนะครับเพราะว่ารถรถเนี่ยรถที่ วิ่งคู่ขนานไปเนี่ยก็จะมีเนี่ยรถบัสรถ อ่าธรรมดาเนี่ยรถคนธรรมดาเนี่ยนะครับ รถเก๋งรถปิกอัพเนี่ยเขาก็วิ่งเลนเลนคู่ขนานเนี่ยไปนะมันจะมันจะเข้าลำบากนะครับเพราะว่า ไอ้ตรง ตรงที่ชอบเข้ากันนะตรงยูเทิร์นเก่าตรงนั้นนะ มันจะเข้าลำบากมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เพราะมันต้องระวังรถทางตรงที่มาจากคู่ขนานนะครับ นะครับด้านหน้าเราเนี่ยนะ เนี่ยครับ ป้ายตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางทาง เนี่ย <laughs> ป้ายจราจร <laughs> ป้ายหนึ่งเป็นทางออกป้ายหนึ่งเป็นทางเข้านะครับ <laughs> งงเลย นะครับถ้าเรามาจาก เส้นเส้นด้านในใช่ไหมครับ เรามาจากคู่ขนานเนี่ยมันเป็นป้ายทางออกนะครับ แต่ถ้าถ้าดูอีกทีหนึ่งถ้ามาจากเส้น อ่า เส้นทางด่วนทางหลักนะนะครับมันก็จะเป็นเส้นทางออกคู่ขนาน <laughs> หัวจะปวดนะครับ สรุปก็คือตรงนี้เข้าก็ได้ออกก็ได้นะครับ แต่มันไม่ไม่เหมาะเลยเพราะมันเป็นเหมือนแง่งๆเหมือนเหมือนช่องว่างออกมาแล้วทำ มันเข้าออกลำบากนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในห้างแล้วนะครับ เข้ามาในลานจอดรถแล้วผมก็จะจอด ซ้ายมือตรงนี้เนี่ยนะตรงรปภยืนอยู่นี่นะ เขาจะให้เราจอดไหม ผมชอบจอดไกลๆนะครับ แล้วก็เดินเข้าไป จอดใกล้มากก็ ไม่ค่อยดีนะครับเอาไว้ให้คนแก่เขาจอดดีกว่า คนแข้งขาไม่ดีอย่างนี้เขาจะได้เดินใกล้ๆหน่อยนะ เราแข็งแรงเราก็ต้องเดินไกลๆนะครับ เรียบร้อยมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวดูขาออกอีกทีหนึ่งครับผม